ก็วันนี้จะมาพูดถึงศิลปินคนนี้เลย
โอ้โฮ
ที่ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเพราะ
อ้าว
เต้นได้ แต่แม่งเป็นแพ็กเกจรวมทุกอย่างของคนดนตรีเท่าที่แม่งจะมีได้
คือเล่นดนตรีก็เป็น
เล่นดนตรีก็เป็น
ร้องก็เพราะเต้นก็ดี
เล่นได้หลายอย่างด้วยเปียโน
โอ้
กีตาร์
เออ นั่นแหละ เขาคือ
Bruno Mars โอ้โห หลายคนอาจจะไม่รู้คือ Bruno Mars กว่าที่เขาจะมาเป็น Bruno Mars อย่างที่เราเห็นเนี่ย เจ้าของ main hit อย่าง Just the Way You Are Uptown Funk Leave the Door Open
โอ้โฮ หลายเพลงต่างๆนานา
แล้วโอ้โฮ ประมาณอีก 8 ล้านเพลงอาปัดเตือปัดเตือเนี่ย
อืม คือออกเพลงไหนมาก็โดนก็ปังนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยผ่านชีวิตมาที่ทั้งโคตรจะไม่ง่าย ต้องเจออุปสรรคชีวิตเต็มไปหมด ทั้งจน ล้มเหลว โดนค่ายเพลงเท โดนดอง จนแทบแบบถอดใจไม่เอาแล้วกูกลับบ้านนอกดีกว่า มีปัญหาเรื่องข่าวเรื่องยาเสพติดอีกหนี้พนันอีกหรือเปล่า
เออ
โอ้กว่าจะฝ่ามรสุมมาได้เป็น Bruno Mars จนถึงทุกวันเนี้ยเรื่องราวของเขานี่แม่งบอกเลยแม่งโคตร inspire มากแล้วก็แบบบันเทิงด้วยนะ จริง ๆ อยากถามความเห็นว่าถ้าไม่ใช่ฮิปฮอปแล้วอยากให้เราทำเป็นแนวอื่นไหม อยากจะเป็นพ็อปไหมเป็นร็อกด้วย เพราะเราก็สนใจหลายแนวกันนะร็อกเราก็ฟังเมทัลเราก็ฟังป๊อปนี่เราฟังอยู่แล้ว คืออยากให้เราทำคนอื่นๆที่ไม่ใช่แนวฮิปฮอปก็
คอมเมนต์มาได้นะ
ใช่บอกกันมาได้
เออ แล้วก็ตอนเนี้ยสำหรับโอ๊กอะถ้าพูดถึงป๊อปพูดถึง King of Pop เนี่ย โอ๊กรู้สึกว่า Bruno Mars ไปถึง level นั้นแล้วนะนั่นโอ๊กนะ ในยุคนี้นะ
คือถ้า King of Pop ดั้งเดิมนี่คือไมเคิล
ไมเคิล
MJ ของเราแต่ว่า
MJ กับ Prince เนี่ยมันตีกันอยู่
ใช่แต่ MJ เนี่ย มันชัดๆใช่ มันคือ King of Pop ที่เขาขนานนามกันมานานแล้ว แต่ว่าสำหรับ Bruno Mars เนี่ย น่าจะเรียกได้ว่าเป็น King of Pop ในยุคใหม่ดีกว่า
อืมแล้วสำหรับโอ๊กนะเป็น King of Pop ในยุคนี้มันก็อย่างที่เราบอกอะทำอะไรมันก็ปังทำเพลงอะไรก็ดังทั้งหมด ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเรื่อง Bruno Mars กันนะครับ ก็ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกระดิ่งกิ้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 งไว้นะ จะได้ไม่พลาดเวลาพวกเราลงคลิปนะครับ แล้วก็ฝากเป็น member ชาวช่องด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเสื้อของพวกเราหน่อย
เรามีเสื้อนะครับ ก็เป็นช่องทางการสนับสนุนเราอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะปักลิงก์ในคอมเมนต์ไว้ให้ วิธีการสั่งซื้อรายละเอียดต่างๆนะครับ ทักไลน์กันมาได้ อ่ะเริ่มกันเลย
เริ่มจากชื่อก่อนเลย แค่ชื่อเนี่ยก็ปังแล้ว
ใช่
เพราะแต่เดิมเนี่ยเขามีชื่อว่าปีเตอร์จีนเออร์นันเดสนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับ Bruno Mars เลยนะ เกิดวันที่ 8 ตุลาปี 1985
อืม
เกิดที่ฮอนโนลูลูฮาวายนะครับ ก็ครอบครัวเป็นบ้านดนตรี
อืม
พ่อเป็นนักดนตรีแบบสายลาตินนิดนึง แล้วก็แม่ก็มีเชื้อสายฟิลิปปินส์ เป็นนักร้องและนักเต้นฮูล่าฮูล่า
ฮูลาฮูลา
ไปทะเลเนี่ย
ลาลาลาไปทะเล
เออ พี่น้องทุกคนร้องเพลงได้หมด
ก็คือเป็นบ้านดนตรีทั้งบ้านอะ
ใช่
แล้วชื่อ Bruno มาไงอะ
บรูโน่เขาบอกว่าเป็นชื่อเล่นที่พ่อเขาเรียกตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าหน้ากับตัวเขาเนี่ยอ้วนๆ เหมือนกับนักมวยปล้ำชื่อบรูโน่ซามาติโน
เป็นนักมวยปล้ำที่ดังในยุคช่วง 60-70
อา
เหมือนเป็นชื่อเรียก
เออเป็นชื่อเรียกก็เลยเรียกบรูโน่แต่คำว่ามาเนี่ยบรูโน่อะเป็นคนตั้งเองเขาอะไม่อยากให้คนมาตีกรอบเพราะว่าถ้าใช้บรูโน่เออร์นันเดสมันจะกลายเป็นนักร้องแบบลาตินเป็นสเปนเป็นอะไรอย่างงี้ไป
ก็เลยเปลี่ยนไปเลย
เป็นมาสักกันคือเป็นคนเหนือโลก แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่ 4 ขวบเนี่ย Bruno เล่นกีตาร์ได้แล้วนะ แล้วก็เริ่มร้องเพลงตามพ่อแล้ว โดยที่แบบไม่มีใครมาสอน แล้วก็สมัยเด็กๆเนี่ยเพื่อนเขาเรียกว่า Little Elvis เหมือนพ่อปั้นน่ะให้ซึมซับความเป็น Elvis
อ๋อคือเรียกว่า Copy Show Elvis
เป็นเด็ก Elvis น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยไปโชว์ตามที่ต่างๆ
I found a new place to dwell. It's down in the lonely street.
พอเริ่มเข้ามัธยมเนี่ยก็เริ่มแต่งเพลงเองไปเป็นเด็กที่ชอบแสดงออกทางดนตรี แล้วก็ Bruno ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ในเกาะเนี้ยมันไม่ดังสักทีนะมันก็จะได้แค่ในนี้แหละ Bruno ก็เลยตัดสินใจว่าเออจะไปตามหาความฝันเขาอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักดนตรี
ก็จะเข้าเมืองกรุง
เออก็เลยตัดสินใจ
หอบผ้าและหอบคอน
ผ้าผ่อนไปอยู่ที่ลอสแองเจลิส
ครับ
เพื่อไล่ล่าความฝันแล้วก็เขาบอกว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ในลอสแอนเจลิสช่วงแรกๆเนี่ยโคตรโหดแล้วโคตรเหนื่อยแล้วโคตรทรมาน
เพราะว่าตอนที่เขาไปอะมันที่นั่นน่ะไม่มีใครรู้จักเขาไงคือเขาเป็น No one ไงแต่อยู่ในฮาวายเขาเป็น someone ไงแต่พอย้ายไปอยู่เมืองอื่นต่างบ้านต่างเมืองยังไม่มีใครรู้จักเขาก็ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์เขาเคยบอกว่าเคยโดนค่ายเพลงเทหลายรอบด้วยไม่มีใครเอามีช่วงหนึ่งเขาเคยบอกว่าได้เซ็นสัญญากับ Motown ด้วยแต่ก็โดน drop เพราะว่าในห้างบอกว่าอั๊วไม่รู้จะทำตลาดให้ลื้อยังไงอะไม่รู้จะเอาลื้อเข้าไปขายได้
เลย
คือหลายปีผ่านไปเนี่ยก็อยู่ใน LA ก็ยังไม่ได้ออกผลงานไม่มีซิงเกิลไม่มีชื่อเสียง
อืม
ไม่มีแม้กระทั่งค่าเช่าบ้านน่ะก็ไม่รู้จะทำยังไง
เขาบอกว่าช่วงนั้นแบบ Bruno แบบไม่มีตังค์กระทั่งแบบเช่าบ้านต้องไปยืมเพื่อนต้องไปยืมอะไรพวกเนี้ยมาจ่ายค่าเช่าบ้าน
ก็ต้องไปหาทางเหมือนไปหาเนี่ยเล่นดนตรีตามผับตามบาร์ตาม
ลั่น
ร้านเหล้าอะเนาะ
เออ
ง่าย
เขาก็บอกว่าหนทางในการเป็นศิลปินออกเพลงเนี่ยมันเริ่มตันแล้ว
ๆคือตอนนั้นน่ะคงไม่ได้ออกเทปกันง่ายๆหรอก
ใช่
ก็เลยต้องเปลี่ยนแนว
เขาเลยเปลี่ยนแนวว่าเออถ้าร้องเองไม่ work ก็กูเป็นเบื้องหลังก็ได้วะ
เออ
ก็งั้นกูก็แต่งเป็น Ghostwriter ก่อนแล้วกัน
ก็คือแต่งเพลงให้โดยที่ไม่ได้มีเครดิตอะ
ใช่ก็เขาก็ไปเริ่มการทำงานเบื้องหลังอย่างน้อยมันก็ได้เงินก็ไปทำงาน
เออ
produce เป็นนักเขียนเพลงให้กับค่ายเพลงเล็กๆคราวเนี้ยก็ไปเจอกับคนหนึ่งที่มีอิทธิพลสำคัญก็คือ Philip Lawrence เนี่ย
เออ
กับ Ari Levine
อาก็คือ3คนนี้ก็เริ่มตั้งทีมโปรดิวเซอร์ขึ้นมาชื่อ The Smithington ก็เป็นแก๊งโปรดิวเซอร์3คนก็เหมือนแบบ
ใช้ชื่อเนี้ยในการรับ produce
อา
เขียนเพลงแต่งเพลงแล้วก็ produce เพลงให้
ครับ
ในนาม The Smithington น่ะ
เออ
แล้วเนี่ยแหละเขาทำเพลงดังๆหลายเพลงนะในต้นๆ 2000อย่างเพลง Right Round Florida เนี่ย
โอ้โฮโคตรดังนะเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะไปหาข้อมูลทำเรื่องเนี้ยก็เพลงนี้ก็ขึ้นอันดับ1 Billboard Hot 100โดยนี่แหละ The Smithington เป็นคนทำให้
อืม
แล้วก็ CeeLo Green ครับเพลงนี้ FU
Forget You
See you driving round town with the girl I Love and I like forget you.
ก็เพลงนี้ก็ Smith Singleton ก็เป็นคนทำให้
แล้วก็กวาดรางวัล Grammy โดยที่ Smith Singleton แทบไม่ได้เครดิตเท่าไร แล้วเสร็จปุ๊บคนมันจะดังอะมัน
อะไรก็เอาไม่อยู่
ใช่ ก็สปอตไลต์ส่องมาที่เขา คือตอนนั้นเนี่ยเขาทำเพลงเพลงหนึ่ง รับหน้าที่เขียนเพลงเพลงหนึ่งให้กับศิลปินคนหนึ่งอยู่ก็คือ B.O.B.
อา
แล้วเพลงที่เขาเขียนชื่อว่า Nothing on You
But my time would be wasted. They got nothing on you, baby.
โอ้คงไม่มีใครไม่รู้จักมั้งเพลงนี้
แล้ว Nothing on You มันจะมีท่อนที่มันเป็นแรปใช่ไหม แล้ว Bruno Mars เนี่ยรับหน้าที่เขียน verse ที่เป็น hook ให้
ครับ
แล้วก็อัด demo
อา
อัด demo ให้ เพราะว่าตอนแรกอะ B.O.B ตั้งใจจะให้คนอื่นร้องแต่
ใช่
Bruno Mars ก็ต้องอัดเสียงตัวเองไปก่อน เหมือนเป็นเสียง guideline ให้ แต่เฮ้ยทีม produce ของ B.O.B บอกว่าเสียงไอ้นี่แหละดีแล้ว
คือ
ไม่ต้องเปลี่ยน
คือตอนนั้นน่ะเหมือนเขาไม่ค่อยมั่นใจอะว่าไอ้ Bruno เนี่ยจะไหวไหมถ้าจะเอาเสียง Bruno ร้องอะเพราะมันไม่ดังอะไปหาคนอื่นมาร้องท่อนนี้ดีกว่าแต่แบบเออเอาทีมแม่งชอบอะ
ทีมชอบ
โอ้ทีมชอบเสร็จจากนั้นก็เพลงนี้ก็ปล่อยมาทำให้เรารู้จักเพลงเนี้ยโอ้โฮตอนนั้นนี่โคตรดัง
โอ้โฮ ต้องกราบขอบคุณทีม
ก็
produce B.O.B นะ ไม่งั้นเราไม่เห็น Bruno Mars จริงๆนะ
แล้วก็เพลงนี้ก็ขึ้นไปถึงอันดับ1 Billboard แน่นอนอยู่แล้วครับ
อื้อฮือ
แล้วก็ได้เสนอเข้าชิง Grammy Award สาขา Record of the Year นะแต่
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็ยอดขายเนี่ยมากกว่า3ล้าน digital download
โอ้โฮ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย B.O.B เราก็ไม่ได้เห็นเขาอีกเลย
เขาตอนนี้ก็เขาได้ยินข่าวนะว่าเขาไปล่า UFO อยู่
อ้าวเฮ้ย
ใช่เขาไปล่า UFO
เส้นทางของ B.O.B กับ Bruno Mars นี่เหมือนสวนทางกัน
ใช่ ถ้าให้เรานึกภาพออกเหมือนเราดู The Fast อะ It's been a long way ไม่ Bruno ขับไปทางนี้ขับไปทางนี้แล้วตกเหวไป
หลังจากนั้นมีเพลงเหมือน Airplane อะไรเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะแล้วไป feat กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วก็
เป็นผู้หญิงไหม
เออใช่จากนั้นก็ไม่ได้ได้ยินเพลงอะไรของเขาอีกเลยแต่ Bruno Mars นี่ทะยานกลายเป็นว่าทุกคนเริ่มหาแล้วแม่งเริ่ม search Google แล้ว
เออใคร
ใครวะ
เอาจริงโอ๊คก็หานะเพราะว่าตอนแรกอะเพลงพอฟังเพลงเนี้ยเฮ้ยแม่งเพราะว่ะตอนแรกคิดว่าเป็นเพลงของ Bruno Mars ด้วยซ้ำคิดเอา
ใช่
B.O.B มา feat
คือหก็คนแม่งเริ่มหาใครวะไอ้ตาเนี่ยที่แม่งร้องเนี่ย
เออ
พอชื่อโผล่ขึ้นมาอ๋อ Bruno Mars จากนั้นทุกคนก็เริ่มสนใจในตัว
เออโอ้ Bruno Mars นี่แม่งใครวะ
ใช่เพลงนี้ก็กลายเป็นแบบเหมือนเพลงเปิดตัวทำให้
โลกรู้จักเสียง Bruno Mars
ใช่แล้วทำให้ชีวิตของเขาแม่งเปลี่ยนไปตลอดกาลกับเพลงนี้เลยนะ
ใช่
กลายเป็นเสียงที่ทุกคนเนี่ยอยากฟังแล้วก็เป็นเสียงใหม่ที่ทุกคนตามหาหลังจากนั้น
ไม่หยุดแค่ Nothing on You
ครับ Bruno Mars ก็
ไปร่วมงานกับศิลปินอีกคนหนึ่งสไตล์เดียวใกล้ๆกัน
ครับ ใช่ก็ไปร่วมงานกับ Travie McCoy กับเพลง Billionaire
I'm a millionaire so freaking bad
เนี่ยประมาณนี้แหละ
I wanna be a billionaire so fucking bad.
เพลงนี้ก็ดังเหมือนกันนะ เพลงเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทำให้ Bruno Mars เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นไปอีก
เสียง Bruno Mars แม่งโคตรเข้ากับเพลงเลยอะคือจังหวะแล้ว vibe บรรยากาศแล้ว MV ถ้าโอ๊ตจำไม่ผิด MV มันนั่งรถเปิดประทุนขับอยู่ริมหาด
อะฮะ
แล้วก็แบบ vibe ของ Bruno Mars มันเป็นเพลงแบบถ้าโอ๊ตนึกถึง feel นะตอนนั้นที่เพลงมันออกมาเยอะๆก็คือเป็นแนว beach pop อะ Jason Mraz อะไรอย่างเงี้ยเออเพลงจังหวะนั้นน่ะมันก็เลยเป็น beat เป็น vibe ที่ทุกคนแบบชอบเสียง Bruno จาก feel ประมาณอย่างนั้นเออมันก็ทำให้เพลงเนี้ยติด Top 5 ใน Hot 100 กลายเป็นเพลงฮิตทั่วโลกแทบทุกประเทศต้องเปิดในผับอะในเนี้ยเพลงก่อนไฟเปิดอะแล้วก็เพลงนี้ทำให้ชื่อ Bruno Mars เป็นที่ต้องตาต้องใจของศิลปินคนอื่นที่อยากจะเอาไป collab ด้วย
ใช่แล้วหอมมาก เหมือนตอนนั้นน่ะเขาจะเรียกเหมือนว่าเป็นนักร้องเสีย Hook
เออ
เออ นักร้องเฉพาะท่อน Hook อะ ตอนที่ Bruno Mars เริ่มดังใหม่ๆอะคนน่าจะแบบรู้จักแค่แบบ เออ ไอ้ตาเนี้ยร้องแค่ท่อน Hook นี่แหละ
เออ
แล้วพอหลังจากไอ้เพลงเนี้ย Billionaire เนี่ย จากนั้นชีวิตเขาจะไม่ได้ร้องแต่ท่อน Hook แล้ว
แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับ Bruno อีกครั้งหนึ่ง
ป๊าด <chuckles>
คือในปีเดียวกันเนี่ย Bruno ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตเล็กๆในลาสเวกัสและสุดท้ายโดนจับ
โอ้ย
ข้อหามีโคคาโคล่าในครอบครอง
เริ่มงานหยาบ คือเหมือนแบบเพิ่งเริ่มดังแล้วก็ไป
มีการขึ้นอย่างเงี้ย
ไปงานคอนเสิร์ตแล้วคอนเสิร์ตไม่ได้คอนเสิร์ตใหญ่ด้วย แต่ว่าโดนรวบซะแล้ว
โดนรวบ
เออ ก็ถูกจับในข้อหาครอบครอง
ครอบครองโคคาโคล่า
ใช่
2.6 กรัม
ใช่ ก็สรุปแล้วก็คือก็ต้องจ่ายค่าปรับ
ตอนแรกอะมีข่าวว่า Bruno จะถูกจำคุกประมาณ 4 ปี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ศาลก็ตัดสินให้ปรับ 2,000 เหรียญแล้ว
ก็เหมือนแบบยอมรับสารภาพแล้วก็ไม่เป็นคดีแรกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เคยมีประวัติอะไรมาก่อน
แล้วก็ไม่ได้เยอะตัวจำนวนโคคาโคล่าน่ะไม่ได้เยอะแล้วก็เป็นนักร้องใช่ไหมก็บริการสังคมไป200ชั่วโมง
ไปรอบท่อ
<laughs> แล้วก็คุมประพฤติอีก12เดือน
ครับ
คนหลายคนอาจจะคิดว่าแบบไอ้เด็กนี่มันเพิ่งเกิดแท้ๆ
เออมึงจะ
น้ำมันจะพังแล้วใช่ไหม
คือ
พังแล้ว
เพิ่งเกิดมาสร้างเราด้วยมือจะลบด้วยตีนตัวเอง
เออมึงลบแน่ๆ
แต่หารู้ไหมว่าหลังจากโดนจับไปไม่นานน่ะโดนจับช่วงเดือนกันยาหรือไงเนี่ยแหละมั้งใช่ไหม
เออกันยาตุลา
อะไรเงี้ยแล้วก็ตุลาก็ออกอัลบั้มแรก
Doo-Wop and Hooligan
โอ้โฮ
โหอัลบั้มนี้เปิดเพลงแรกเชื่อว่าทุกคนต้องเคยฟังและรู้จัก Just the Way You Are
นี่แหละ
โอ้โหเป็นเพลงดังระดับจักรวาลดังแบบไม่เกรงใจใครซะหน่อยเลย
ไม่ต้องมีอะไรมากั้น
She's so beautiful, and I tell her every day.
จากที่เป็นนักร้องท่อน Hook ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
พอเพลงนี้ออกมาปุ๊บชัดเจนอันดับ1 Hot 100
โอ้โฮแน่นอน
เขาก็นั่งอยู่นั้นประมาณเดือนกว่าๆ
คือนั่งอยู่4สัปดาห์เต็มๆก็คือเดือนหนึ่งเต็มๆนะอยู่บนอันดับ1ชาร์ตของ Billboard Hot 100เนี่ย
แล้วก็ยอดขายเขาบอกว่าทะลุไปประมาณ12ล้านก๊อปปี้ ในช่วงสัปดาห์แรก ๆ แล้วก็เพลง Just the Way You Are กลายเป็นเพลงชาติประจำงานแต่งงานก่อนที่จะมีเพลง Perfect ของ Ed Sheeran
เพลงนี้คนใช้ในงานแต่งเยอะมาก
ใช่ ที่สำคัญคือเพลง Just the Way You Are ได้ Grammy Award แล้ว
ก็คว้า Grammy Award สาขา Best Male Pop Vocal Performance
โอ้โฮ ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่ของสาขาป๊อปนะ
ในปี 2011 เนี่ยเราก็เป็นอัลบั้มแรกเพลงแรกที่ปล่อยออกมาก็ได้ Grammy แล้วอะ
เออ พี่จะดังไปไหนก่อน แล้วก็ต่อยอดความสำเร็จ
อัลบั้มนี้เรียกว่าเปิดไปเพลงไหนก็โดน
ใช่ เปิดไปเพลงไหนก็โดนอะ Grenade นี่โอ๊คชอบมาก
อืม
Lazy Song อีกอะ
อา
แล้วก็มีอะไรอีกอะ Talking to the
โอ้โฮโอ้โฮเพลงโอ้โฮแต่ละเพลงนี่คือแบบโอ้โฮแค่อัลบั้มเดียวนี่ก็
เออ
ไม่หวาดไม่ไหว
พอมาพูดถึง Talking to the Moon แล้วแบบเสียงแม่งแบบลอยเข้ามาในหัวเลยอะ
Talking to the
และอีกอันหนึ่งคือ Marry You
ครับนั่นแหละ
อัลบั้มนี้ฟังได้ทุกเพลง
ใช่คืออัลบั้มเนี้ยเหมือนเป็นอัลบั้มแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวแล้วคือเต็มตัวทุกคนรู้จักเขาแล้วก็กลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมทำให้ศิลปินเบอร์ใหญ่เบอร์ต้นเนี่ยอยากมา collab กันมากมายเลยทีเดียวก็อย่างเพลง Young Wild and Free
อา Young Wild and Free นี่หลายคนอาจจะไม่รู้นะ
ใช่ของป๋า Snoop
กับ Wiz Khalifa
ครับก็โอ้โฮเพลงนี้ลอยกันทั้งเพลงแต่
เออ
Bruno Mars ก็เข้าไป collab ด้วย
ใช่ แล้วเขาบอกว่า Bruno เป็นคนแต่งไอ้ท่อน Hook
แล้วก็
แล้วก็ท่อน Hook อะ
That's how it's supposed to be.
Cause you know I'm high as fuck and I forgot one.
Living young and wild.
Keep that in the
แล้วก็Lighter
เป็น Side Project ของ Eminem
ครับ
Bad Meets Evil เพลงนี้เราก็ชอบ
แล้วก็เพลง Mirror ของ Lil Wayne
โอ้โฮ โอ้โฮเพลงนี้ก็สุดนะ
โอ้โฮแล้วก็เพลงนี้ครับ Uptown Funk
โอ้โฮฟังแล้วใครอยู่นิ่งได้กะใจเลยอะ
เพลงนี้ก็ไป featuring กับ Mark Ronson ดังเป็นพลุแตกระเบิดระเบ้อ
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls.
แล้วก็อีกหนึ่งจุดพีกที่ทำให้โลกเนี้ยรู้จัก Bruno Mars ก็คือในปี
อืม
2014 ที่ NFL ประกาศรายชื่อ Halftime Show ว่า Bruno Mars จะมาเป็น Halftime Show ในปีนี้
ใช่จะเป็นไฮไลต์ใน Halftime Show
เออซึ่ง
ของปี 2014
ใช่คนก็แบบอ้าวดังขนาดนั้นแล้วเหรอ
เออมันเพิ่งออกมาไม่กี่ชุดนะตอนนั้น2ชุดน่าจะ2
ชุดที่2ก็แบบเฮ้ยมันมีคนอีกหลายคนที่ดีกว่านั้นนะ
โอ้โฮเยอะแยะไปหมดแต่ทำไมถึงเลือก
เออ
Bruno Mars คนแบบเฮ้ยมันยังไม่ได้ดังขนาดนั้นเปล่าวะ
เออ ใช่ Super Bowl Halftime Show เนี่ยแม่งคือเป็นเวทีศักดิ์สิทธิ์นะเป็นเวทีศักดิ์สิทธิ์ที่ใครที่ได้โชว์ที่เนี่ยต้องเจ๋งที่สุดในตอนนั้น
เออ ใช่คือใครๆก็อยากไปอะ
อืม
Halftime Show นี่มาตั้งแต่สมัยนู่นมา MJ ก็มา
เออ MJ นี่คือถ้าจำไม่ผิดก็ปี93
โอ้โฮทุกคนเอาง่ายๆศิลปินเบอร์ต้นๆทั้งนั้นน่ะขึ้น
จริง
Halftime Show
ขาดแค่ Elvis เท่านั้นเอง
ที่ผ่านมาที่เราก็เพิ่งทำไปก็คือ Kendrick Lamar
Kendrick Lamar
นะครับโอ้โฮนี่ Super Bowl นี่ Halftime Show นี่มีแต่คนพูดถึงถ้าใครได้ไป
อืม
แต่ก็มีคนตั้งคำถามไงว่า Bruno Mars มันดังเขาดังถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ
อืมก็นั่นแหละก็เสียงวิจารณ์ก็กันไปต่างๆนานา
ใช่แต่พอถึงวันจริงเท่านั้นแหละ
Bruno แม่งกลบเสียงวิจารณ์เลย
โอ้โฮ
โอ้โฮเขาเปิดโชว์ด้วยการตีกลองเนี่ย แล้วก็โชว์ร้องเต้นทุกอย่างเสียงโชว์พลังเสียงเต็ม max และที่เซอร์ไพรส์ที่สุดแม่งดึง Red Hot Chili Peppers ขึ้นมา แม่งแบบสุดตีน
ครับ
แล้วป๊อปกับร็อกแม่งแล้ว Red Hot โอ้โหมันคือแม่งโคตรมัน แล้วผลลัพธ์คือสื่อหลายสำนักทั้ง Billboard ทั้ง Rolling Stone ทั้ง The Guardian บอกว่าโชว์เนี้ยแม่งเป็นโชว์ที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของ NFL เลยเว้ย สื่อก็บอกว่า Bruno Mars ถึงแม้จะเพิ่งเป็นศิลปินที่ดังได้ไม่นานเนี่ย แต่ว่าเขาเอา stage อยู่ เขาเอาคนทั้ง stadium อยู่ เฮ้ยมันทำให้เขา remind ถึง Prince ถึง MJ เลยที่แบบคุม stage ทั้ง stage ด้วยตัวคนเดียวได้อะแล้วก็ Bruno Mars ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเจ๋งยังไง เพราะอีก 2 ปีถัดมาถูกเชิญมาเป็นศิลปินรับเชิญอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ร่วมกับ Beyoncé แล้วก็ Coldplay ใน NFL Halftime Show อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
2 ปีเอง โอ้โฮมาอีกแล้ว
ทำให้เราเห็นว่านี่แหละ เขานี่แหละเป็นตัวท็อปของจริง
ใช่ แล้วก็มี โอ้โฮ แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกเพลงมาเรื่อยๆ 24K อัลบัมโอ้
24K Magic
เออ นั่นน่ะ โอ้โฮ ก็ดังชิบหาย Versace on the Floor
อา
อันนั้น โอ้โฮ ดังมาก จุดพีกจุดหนึ่งในปี 2021 ช่วงที่คนกำลังระส่ำระสายไม่สบายใจกับเรื่องโควิด แล้วก็มันขาดเสียงเพลงอุ่นๆ Bruno ก็เลยจัดให้
อืม
คราวนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว เขามากับกลุ่มกับเพื่อนของเขา
จ้ะ ครับ
คือ Anderson .Paak
อืม
แล้วก็ภายใต้ชื่อใหม่สุดเท่คือ Silk Sonic
ก็คือตั้งเป็นเหมือนตั้งกลุ่มใหม่อะ
ใช่
ตั้งวงใหม่เออ
เออ แล้วตอนแรกอะดูเหมือนว่ากลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มเฉพาะกิจที่เหมือนจะเปิดตัวเสื้อผ้าลายใหม่ที่เขาทำคอลเลกชันกับ Lacoste
อืม
ก็เปิดตัว Ricky Regal เป็นเสื้อผ้าสไตล์แบบ
ย้อนยุค
60 70 ประมาณอย่างงั้น
นามิเซนหน่อย
เออ เพลงเปิดตัวของเขาคือ Leave the Door Open
ครับ
เป็นเพลงรักสไตล์กวนๆ น่ารักน่าหยิก มีความเป็น Dirty Joke นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นสไตล์กวนส้นตีนที่ถนัดของ Anderson .Paak แล้วก็ Bruno Mars
Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine.
กลายเป็นปรากฏการณ์ของโลก MV ก็กวนส้นตีน หน้าตาไอ้ Anderson .Paak ตีกลองก็
เออ เป็นแนวแบบ mood tone ของ MV ก็เป็นแนวเนี่ยย้อนยุคก็ออกมาก็คือปังตั้งแต่ปล่อยเลยเปิดขึ้นอันดับ 1 Billboard Hot 100 แล้วก็ได้รางวัล Grammy ไปถึง 4 รางวัล
เป็นรางวัลใหญ่ทั้งนั้น
ใช่ในปี 2022 นะครับ ก็รางวัล Record of the Year
อืม
Song of the Year Best R&B Performance แล้วก็ Best R&B Song กวาดไป 4 รางวัลรวด
อืม
แล้วก็นี่แหละทำให้ Bruno Mars ตอนเนี้ยก็อย่างที่เราบอกก็คือเรียกได้ว่าเป็น King of Pop แห่งยุคนี้แล้วกัน
อืม
นะครับ แล้วก็ เช่นเคยใครชอบเพลงไหนของ Bruno Mars กันบ้างนะครับ ขอมา 3 เพลงเหมือนเดิม
โอ้โฮ 3 เพลง Bruno Mars นี่เครียดเลย
โอ้เครียดนะ
เครียดนะ
เอาไม่ถูกเลยนะ พี่เอาตอนเนี้ยถ้าชอบเอาแบบคิดเร็วๆเลยคือ Apata Apata เนี่ยชอบมากเลย ตอนที่ออกมาใหม่ๆอะเปิดฟังทุกเช้าในห้องน้ำอะ Apata Apata
เหมือนกัน
เออแล้วก็อีกเพลงหนึ่งอันเนี้ยเป็นเพลงที่ทำให้รู้จักเขาก็คือ Nothing on You ก็อีกเพลงหนึ่งก็ Just the Way You Are
อืม ของโอ๊กอะ ถ้าโอ๊กชอบ โอ้โฮ แม่งยากมากอะ
อืม
It Will Rain ก็ดี
ครับ
อา โอ๊กให้ Leave the Door Open
อา
Versace on the Floor
โอเคตาม
แล้วก็ Grenade 3 เพลง
ชอบเพลงไหนของ Bruno Mars ก็คอมเมนต์กันมาได้ขอ3เพลงนะอย่าเกิน
อา
นะแล้วก็หลังจาก
หลังจากนั้นก็มีข่าว drama มาแล้ว
ก็คือมีข่าวลือว่านะ Bruno Mars เนี่ยติดหนี้การพนันมหาศาลก็คือในเดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ย2024 มีรายงานข่าวอ้างว่าบอกว่านะว่ามีหนี้จากการพนันถึง 50 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐกับ MGM Resort ก็น่าจะแบบไปปั่นสล็อตอย่างงี้เล่นบาคาร่า
เออ
แล้วก็ตีแบล็กแจ็กนะครับก็ไอ้แหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยใช้รายได้จากการแสดงที่ MGM นี่แหละชำระหนี้ดังกล่าวไป 50 ล้าน
อืม
คือมีแหล่งข่าวบอกว่า Bruno Mars เนี่ยใช้เงินที่เขาได้
จากการเล่นดนตรี จากการออกทัวร์ต่างๆ
นี่แหละไปหมดกับการพนันหมด
เพราะว่าตอนแรกอะเขาบอกว่าเขาเห็นว่า MGM อะแม่งเดี๋ยวก็ Bruno Mars เดี๋ยว Bruno Mars ก็มา เดี๋ยว Bruno Mars ก็มา
คนก็เลยลือกันว่า
เออ มาเล่นใช้หนี้เปล่าวะแต่สุดท้าย
เออ
MGM ก็ออกมาบอกว่า
ไม่
ไม่มี
ได้เล่นมาไม่ได้ติดหนี้เขาอาจจะเล่นก็ได้แต่เขาไม่ได้ติด
เพราะว่าที่เขาอะข่าวลือทั้งหมดเนี่ยเป็นเท็จทั้งหมดเลย
เออ
เขาอะจ้าง Bruno Mars มาเล่น เพราะว่า Bruno Mars มาเล่น มันทำยอดให้เขา
ไม่คือคนก็เอาไปลือหลาสารพัดจะลือคือเขาอาจจะไปเล่นก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ได้ติดเขาอาจจะจ่ายสดเลยก็ได้แล้วเขาบอกว่าถึงเขาติดหนี้จริงๆ50 ล้านเขาก็มีปัญญาใช้เออมันเกินอยู่แล้วรายได้เขาอะ
มา เขาบอกว่าทรัพย์สิน Bruno Mars ที่มีอะหลักร้อยนะครับ
เออแป๊บเดียวก็ใช้หมดแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นก็ออกเพลงมาอีกที่โคตรดังทำให้
เออ
Social ระเบิดแตกก็คือ Die with a Smile
นี่
featuring กับแม่หญิง Lady Gaga
โอ้โฮ ซึ่งเป็นเพลงที่กลับมา comeback ของ Gaga ในหลายปีนะ
โอ้โฮ หลังจากหายไปหลัก5ปีอะ
อืม
ก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่
I wanna be next to you.
โอ้โฮเพลงนี้ก็โคตรดีโคตรดังเอ๊ะเราเอาไปจัดอยู่ใน1ใน3ของเราดีไหม
ก็ produce ร่วมกัน Gaga ก็มา produce ด้วย Bruno Mars ก็มาช่วยทำ D-Mine Andrew Watt แล้วก็ James Fauntleroy นะครับก็เนี่ยแต่ละคนเป็นตัวท็อปของวงการนั้นเลย คือทำเพลงก็ทำออกมาให้ดี แล้วก็ MV Bruno Mars เป็นคนกำกับเองด้วย เพลงนี้ก็ออกมาเป็นปรากฏการณ์เลย
เออ
การกลับมาของทั้ง Bruno ที่มาร้องเพลงสไตล์แบบนี้อีกรอบหนึ่ง ที่สำคัญคือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Gaga เนี่ย
เพลงนี้ก็ขึ้นแน่นอนขึ้นอันดับ1 Billboard Hot 100
อื้อฮือ
แล้วก็ครองอันดับอยู่หลายสัปดาห์แล้วยังได้รับรางวัล Best Pop Duo Group Performance จาก Grammy ด้วยต่อจากนั้นยังไม่พอ
ยังไม่พอ
หลังจาก Die with Smile เป็นช้าๆใช่เปล่าก็มา Collab กับ Rosé Blackpink
โอ้นางฟ้า K-pop
โอ้ยไม่น่ารักจังเลยเขา
ชอบเลยเรา
อยู่ดีๆก็มา collab กันเฉย
เออ
คือเหมือนตอนนั้นมีข่าวมา
เหมือนเขาปล่อย leak
เออเอาแบบมันลอยๆมาว่าแบบเฮ้ยจะ collab กันเราก็แบบน่าจะเรอแล้วน่าจะเรอแล้วสรุปออกมาครับกันอาปาเตอร์อาปาเตอร์
เออ
โอ้โฮยอดวิวทะลุ200 ล้านภายในเวลาแค่11วันเพลงนี้ต้องบอกเป็นปรากฏการณ์นะสำหรับกี้มันคือเป็นปรากฏการณ์เพราะว่าเราไม่นึกว่า2คนเนี้ยจะมา cross กันได้มันจะมาเจอกันได้ยังไง
แล้วเคมีแม่งเข้ากันมาก
ใช่แล้วแบบเฮ้ยมันสนุกคือ Rosé ก็ตามสไตล์อยู่แล้วอะแบบเล่นเล่นเล่นทะเล้นทะเล้นแต่ Bruno Mars ก็เล่นด้วย
สุดๆจริงๆคือ Bruno แม่งจับอะไรก็ปัง
ใช่แล้วก็เพลงก็ติด Billboard Hot 100ในอันดับ8นะ
อืม
แซงหน้าสถิติของสถิติเพลงGentleman ของ
ของตาไซ
ใช่
แล้วก็เนี่ยเขาก็บอกว่าเบื้องหลังการทำงานเนี่ยคือเขามีการวางแผนว่าจะยังไงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยทีมงานของ Rosé ไม่อยากเอา Rosé ไปแบบเต้นแข็งๆเต้นแบบ strong ก็เลยอยากให้คนเห็นความน่ารักแล้วก็มองเห็นว่าเฮ้ย Bruno เนี่ยน่าสนใจก็เอาสองคนเนี้ยมาปั้นเขย่าก็รวมกันออกมาเพื่อทำให้เคมีเนี่ยมันตรงกันแล้วก็ Rosé ก็สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเองเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้ร้องเพลงกับ Bruno Mars แล้วมันสนุกมาก
ใช่สรุปแล้วก็ Bruno Mars นี่ก็ทำอะไรก็ดังจับอะไรก็ดี
อืม
จากเด็กหนุ่มที่อยู่ในฮาวายแทนที่จะเล่นเซิร์ฟไม่กลายเป็นแบบ King of Pop นะสำหรับเรานะ
เพื่อนๆแหละคิดว่า Bruno Mars เนี่ยเป็น King of Pop แล้วหรือยังหรือถ้าคิดว่ายังไม่ได้เป็นใครจะเป็น King of Pop สำหรับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้
เออก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ก็จะมีหลายคนที่บางคนก็คิดว่าใช่อะ Ed Sheeran เนี่ย
เออ Ed Sheeran
Harry Styles อะไรอย่างเงี้ย Bieber หรือเปล่าหรือใครอะไรก็คอมเมนต์กันมา
เออซียานชาลีพุทธนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็คิดเห็นยังไงอยากให้พวกเราทำเรื่องประมาณนี้ต่ออยากให้เราทำป๊อปแบบนี้ต่อไปมีเข้ามาบ้างแก้เลี่ยนฮิปฮอปบ้าง
หรือ
ก็ว่าไป
ชาวร็อกชาว Metal อะไรก็บอกกันมาได้นะครับ
แล้วก็ฝากอีกครั้งนะครับเสื้อพวกเรานะครับเสื้อไปดูมาเล่านะครับ PDML นะครับก็เป็นเสื้อ oversize สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ555 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับก็สั่งเข้ามาได้แล้วก็ member ได้ลดนะจ๊ะลิงก์การสั่งซื้อเราปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะจ๊ะเป็น LINE แอดของพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณ member ทุกคนนะคุณเวสทาวสโตร์บิ๊กวอระ KCS คุณทรัเบิลคุณ WNCH คุณบอนนี่ดานิเอลเฟลเซเลบกายเล็กไปโตบลูไวมิสมินิมินิมิลิซ่าแอนด์โฮมคุณก้างอาสคารแล้วก็คุณบุดดี้เดฟนะจ๊ะฝากขอบคุณชาว member ป๊อปคอร์นทุกคนด้วยแล้วก็มาเป็น member กันเยอะๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบาย